ลิซ่าค่ะเธอมาเฉลยนะคะว่าเธอนี่แหละค่ะคือมือวางเพลิงนะคะ แล้วเมื่อวานค่ะในงานแฟนไซน์ค่ะ เธอก็มีการพูดถึงนะคะเรื่องผิดพลาดจนลื่นล้มค่ะทำให้ต้องมีการเปลี่ยนท่าเต้นกันด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะลิซ่าค่ะเธอมีการมาอัปเดต LiLi World อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ ลงในช่อง YouTube ของตัวเองค่ะ ก็เผยให้เห็นค่ะเบื้องหลังการถ่ายทำงานนะคะ ตอนที่ส่งให้กับทางรายการ Tonight Show ที่อเมริกานะคะ แล้วก็มีเบื้องหลังค่ะการถ่ายทำนะคะ Exclusive Performance Video เพลง Money ด้วยนะคะ ก็ทำให้เห็นว่าเธอนะคะก็เครียดอยู่พอสมควรเลยนะ ตอนที่ถ่ายทำงานค่ะ แถมเธอค่ะก็ยังมีการมาเฉลยนะคะ ว่าท่าที่มีการจุดไฟขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเร้าใจบลิงเนี่ย เธอนี่แหละค่ะคือมือวางเพลิงนะคะ คือต้องพยายามอยู่หลายหนอยู่เหมือนกันนะคะ เห็นเธอหันไปถามพี่ผู้ชายนะทีมแดนเซอร์ด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะต้องจุดยังไงนะคะ ก็กว่าจะได้ฉากสวยๆออกมานี่ก็ take ไปหลาย take อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เธอก็มีการเล่าว่าสถานที่ถ่ายทำเพลง Money นะ ก็ทำให้เธอค่ะนึกถึงความหลังด้วยนะคะ เมื่อ ห้า ปีก่อนค่ะ เพราะว่าที่นี่ค่ะก็เป็นที่ที่เธอนะคะ เคยมาถ่ายทำเพลง Whistle นั่นเองนะคะ ก็กว่าจะได้อะไรมาให้เราได้ดูนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะ เรียกว่าค่ะถ่ายทำนะคะ ตั้งแต่เช้ายันมืดนะคะ แล้วก็ยันสว่างอีกทีกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ดูจากบรรยากาศนะคะ ตอนที่ทำงานแล้วเนี่ย พี่ๆนะคะ เขาก็เอ็นดูน้องลิซ่ากันมากๆเลยนะคะ มีการหยอกล้อกันค่ะ เรื่องรองเท้าคิตตี้ของเธอนะคะ ที่ขนฟูๆตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้ค่ะมีลายคิตตี้อยู่ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะเขาก็ชมว่าน้องลิซ่าเนี่ยใส่แล้วก็น่ารักนะ ลิซ่าค่ะก็แกล้งแซวค่ะว่าอ๋อที่พี่ๆบอกว่าน่ารักเนี่ยเป็นที่รองเท้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่หนูอะไรประมาณนั้นค่ะ พี่ๆเขาก็เลยรีบแก้นะว่าแหมที่มันน่ารักเนี่ยก็เป็นเพราะว่าลิซ่าใส่นั่นแหละ สุดท้ายนะคะเธอก็ยิ้มออกมาได้นะคะแหมเด็กน้อยจริงๆค่ะ ขี้แกล้งพี่ๆมากๆเลยนะคะ แล้วตอนจบค่ะ เธอก็มีการฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ให้บลิงค่ะ ช่วยเอ็นดูนะคะ เพลง Money ของเธอเยอะๆด้วยนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะที่เธอค่ะเปลี่ยนท่าเปิดแชมเปญนะคะ ในรายการอินกิกาโยค่ะ ก็จากท่านี้นะคะมาเป็นท่านี้แทนค่ะ บลิงค่ะก็สอบถามเธอนะคะ ในงานแฟนไซน์ค่ะว่า เอ๊ะทำไมถึงเปลี่ยนท่านะ บาดเจ็บอะไรหรือเปล่านะคะ ลิซ่าค่ะก็บอกว่าที่เปลี่ยนเนี่ยเป็นเพราะว่าเอ่อระหว่างซ้อมนะ เธอลื่นล้มไปค่ะ เพราะว่าพื้นเนี่ยมันลื่นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากนะ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรค่ะ เธอไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ เธอค่ะก็เลยคิดว่าเปลี่ยนท่าตอนแสดงน่าจะดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม อ่ะก็หมดห่วงกันได้นะ เธอบอกว่าเธอโอเคนะคะอ่ะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ มาฝากนะ เผื่อใครนะคะที่กำลังเป็นห่วงเธออยู่ด้วยนะคะ ก็จะได้สบายใจได้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า